มาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป reaction ให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะว่า สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในตรงนี้เป็นยังไงนะคะ เราจะมาดูกันเนาะว่า เรา ได้เห็นสถานการณ์เราจะรู้สึกอย่างไร และเราจะมี reaction อย่างไร และเราจะมีแนวทางในการที่จะเสนอ หรือจะเป็นวิธีการในการที่จะจัดการหรือป้องกันในเชิงของในรูปแบบของเราในความคิดของเราจะเป็นอย่างไร แล้วก็ ถ้าหากจะเป็นไปได้จะเป็นยังไงนะคะ ในตรงนี้เนาะเราก็พยายามที่ทำคลิปเหล่านี้ขึ้นมา เพื่อให้เป็นเหมือนกับเป็นกระบอกเสียง เป็นแนวทางในการที่จะเป็นการจัดการเป็นการสร้างแนวทางในการที่จะป้องกัน หรือเป็นการจัดการสถานการณ์ในตรงนี้ให้ยุติและให้จบลงในตรงนี้เนาะเราก็มีความคาดหวังที่อยากจะให้ ศึกสงครามในตรงนี้หรือสถานการณ์ในตรงนี้มันจบลงด้วยดี และก็อยากจะให้เป็นไปในทิศทางที่ ยุติธรรมมากที่สุดในตรงนี้นะคะ เนาะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังข่าวและดูข่าวเป็นช็อตๆในตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะ เน้นช็อตในส่วนที่สำคัญ ให้กับทุกคนได้เป็นการดูกันเนาะเดี๋ยวเราจะเลือกช็อตในตรงนี้เอามาเป็นช็อตสำคัญแล้วกันนะคะ ให้ทุกคนนั้นได้ดูกันเนาะได้ชมกันแล้วก็เป็นการเสนอความคิดเห็นพร้อมๆกันในตรงนี้นะคะ
ไปดูสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันหน่อยผู้ชมต่อเนื่องแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับตั้งที่บ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วรวมไปถึงที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วด้วยนะครับกัมพูชายังคงเติมคนมาเรื่อยๆเลยมายั่วยุมาก่อกวนเจ้าหน้าที่ไทยขณะเดียวกันผู้ว่าบันเตียเมียนเจยก็มีการมอบรางวัลให้กับพระสงฆ์ชาวกัมพูชาที่มาปักหลักข้ามคืนมาเหมือนกับมาเป็นเวรยามครับเฝ้าเวรยามต่างๆให้เงินเนี่ยเป็นเงินกว่า
នោះពួក នៅខាងនោះ ច្រើនណាស់នោះ ហ្នឹងហើយ ជាបរដ្ឋ ម្នាក់ កងកម្លាំងយើង ច្រើន អញ្ចឹង
7,500 เรียว
សូមបានដកថយ មកវិញហើយ
หรือคิดเป็นเงินไทยให้พระคืนละ 60 บาท
បាទហើយ សូមជម្រាប
เป็นรางวัล เป็นรางวัลที่มาเฝ้าเวรยามไม่
ฮะ60 บาท 60 บาท สามารถที่จะ สร้างปลุกระดมหรือจ้างคนมาทำม็อบได้ขนาดนี้60 บาท 60 บาท สำหรับเรานี่คือ ได้แค่ข้าวจานเดียว แต่เขานี่มองเห็นว่า60 บาทมีค่าถึงขั้นที่นำชีวิตมาเสี่ยงกับสถานการณ์นี้ได้เลยเหรอ เดี๋ยวเราไปดูกัน
หลับไม่นอนไม่อยู่วัดไม่จำวัดเนี่ยนะครับไปดูสถานการณ์กันหน่อยเริ่มต้นแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับชาวกัมพูชาทยอยเดินทางมาจากพื้นที่ใกล้เคียงครับที่บ้านหนองจานซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยที่เดินทางมาก็เหมือนเดิมแหละครับผู้ชมเกณฑ์มาเด็กผู้หญิงคนแก่พระสงฆ์มีไม้ขนาดยาวมาด้วยมีข้อมูลรายงานว่าการระดมชาวบ้านมาในครั้งนี้มีผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชาเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกครับเรื่องการจัดรถรับส่งมาจากหลายหมู่บ้านเลยจัดเตรียมรถพยาบาลประจำพื้นที่สนับสนุนอาหารมื้อกลางวันและมื้อเย็นให้กับชาว
ឥឡូវយើង មើល វាទៅណា ពិតប្រាកដ ហើយបត់ចុះ បត់ឡើង
อ้าวแล้วในเชิงมุมมองแบบนี้ เรามีแง่คิดอยู่ที่ว่าถ้าหากในกรณีที่ว่าประชาชนไม่ได้เกี่ยวข้อง ประชาชนไม่ได้มีสิทธิ์ร่วม หรือไม่มีหน้าที่ที่จะต้องมาณตรงจุดๆนี้ ถามหน่อยว่า กฎหมายไม่มีกฎหมายใดที่เป็นการบังคับระหว่างประเทศ เพราะว่าในตอนนี้เหมือนกับประชาชนไม่ได้เกี่ยวข้องอะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตรงนี้ก็คือประชาชน มาลุกล้ำมาล้ำหน้าที่มาเหมือนกับเป็นการทำแทนทหารไปแล้วในตรงนี้ ไม่มีกฎหมายใดหรอคะถ้าหากในประเทศของเขาไม่มีกฎหมายที่จะครอบคลุมหรือสั่งการหรือควบคุมได้ เราไม่มีกฎหมายอื่นหรอคะหรือเป็นกฎหมายโลกระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เป็นการเหมือนกับเป็นการควบคุมสั่งการให้เขานั้นยุติหรือเป็นการรู้ให้ทั่วถึงรู้ทั่วกันว่าเนี่ยไม่ได้นะไม่สามารถนะอะไรแบบเนี้ยได้ไหม เพราะว่าในตอนนี้ดูเหมือนกับว่ามีการประกาศไปว่าถ้าหากลุกมาล้ำมาเราจะจับอะไรอย่างเงี้ยแต่มีกฎหมายอื่นไหมคะที่แบบว่าไม่ให้คนของประเทศเขามาทำร้ายคนในประเทศเราแล้วก็มาล้ำเส้นประเทศเราอะค่ะมีไหมนะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อกัน
กัมพูชาที่มาปักหลักอยู่ในพื้นที่ครับ
ซึ่งชาวกัมพูชาที่มาในวันนี้เนี่ยนอกจากจะถืออาวุธไม้มาแล้วนะคะ สวมหมวกกันน็อก สวมหน้ากากกันก๊าซพิษ บางคนปีนต้นไม้คอย
แล้วก็ชุดกาพิษในตรงนี้ทั้งๆที่เรานั้นไม่มีกาพิษเลยแล้วเขาจะใส่ชุดกาพิษมาเพื่ออะไร เพื่อเป็นการสร้างภาพใส่ร้ายเราเหรอหรือยังไงคะ
สอดส่องสถานการณ์ มีทหารแล้วก็ตำรวจของกัมพูชาคอยอำนวยความสะดวกให้ ดูแลกันอย่างดีทีเดียวนะคะ เช่นเดียวกับกำนันลีคนนี้แหละที่มีกระแสข่าวว่าคอยปลุกระดมชาวบ้านว่าทหารไทยจะเข้ามาขึงรั้วลวดหนามเพิ่มเติมอีกนะ ก็ทำให้ชาวบ้าน ชาวกัมพูชาก็ทยอยกันเดินทางมาสมทบเพิ่มเติมเรื่อยๆค่ะ
เป็นการปลุกระดมให้ประชาชนมาป้องกันไม่ให้ทหารไทยไปตั้งรั้วลวดหนามทั้งๆที่เป็นพื้นที่ของไทยแต่ทหารไทยไม่มีสิทธิ์ไปตั้งรั้วลวดหนามอันนี้คือน่าแปลก แต่ทำไมเขาถึงไม่เลือกที่จะสอนหรือบอกหรือพูดความเป็นจริงให้กับประชาชนหรือคนของเขาได้รับรู้หรือได้รับทราบล่ะคะว่า เนี่ยไม่ใช่พื้นที่ของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ของไทยเรามาอาศัยเขาอยู่ทำไมเราถึงไม่ยอมรับ ในตรงจุดนี้ล่ะคะกัมพูชา
ส่วนคลิปต่อไปเจ้าหน้าที่แล้วก็ทหารกัมพูชากำลังมุงกันอยู่ที่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง มีรายงานว่านายอูมผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมนเจยเนี่ยร่วมกับกำนันลี รับเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารให้กับทหารแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ที่มาประจำการอยู่บริเวณทางเข้าบ้านหนองจานติดกับ
กัมพูชา ไทยคุณเลยว่าบอก คุณดื้อเกินไป ไทยขอบอกคุณไทย บอกกัมพูชาว่ากัมพูชาดื้อมากนะไทยบอกเลย
นหมายเลข 58 ฝั่งกัมพูชานะคะ ซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนของกัมพูชาจำนวนมาก ก็เดินทางเข้ามาในพื้นที่หนองจานแล้วก็บ้านหนองย่าแก้ว เพื่อมาสมทบกำลังอีก หลังจากที่นายอูมเนี่ยได้ประสานขอกำลังพลเพิ่มจากกรมตำรวจแห่งชาติของกัมพูชาค่ะ
นอกจากชาวบ้านกัมพูชาทั่วไปแล้วนะครับภาพที่คุณตาคือพระสงฆ์ครับจากวัดแถวๆนั้นแหละครับช่วยกันถือข้าวของเสบียงอาหารน้ำดื่มเข้าพื้นที่อย่างต่อเนื่องเลย
โอ้โห
แล้วช่วงค่ำนะพระสงฆ์กัมพูชาและชาวบ้านเป็นผู้ชายเขาจัดเวรยามกันด้วย
เออ
เดินลาดตระเวนเฝ้าในพื้นที่ศาลานะครับเพิงกั้นตลอดทั้งคืนที่บ้านหนองจานและก็บ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วครับ
ไม่ปฏิบัติธรรมเนาะ
ไม่ปฏิบัติธรรมไม่ได้จำวัด
เว้นก่อน
ก็เหมือนทางเสนาธิการกองทัพภาคที่1บอกว่าถ้าอยากจะรบเนี่ยให้ศึกมาก่อนนะแล้วก็มาเป็นทหารเลยนะ
ถือปืนไปเลย
ถือปืนมาเลยและอย่างที่บอกไปเขาได้รางวัลไงครับอย่างกรณีพระสงฆ์ที่มาเฝ้าเวรยามค่ำคืนแบบนี้จะได้รับเงิน 7,570 เรียล หรือคิดเป็นเงินไทย60 บาท
อืม
ต่อรูปต่อคืนนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นชาวบ้านทั่วไปก็จะได้เงินคิดเป็นเงินไทยประมาณสัก40 บาทต่อคนต่อคืนครับ
น้อยหน่อยนะ โอ้โห ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย อ่ะ ไม่ว่ากันแล้วแต่เขานะคะ แต่ว่ามาดูคลิปต่อไปคุณผู้ชมค่ะ พระกัมพูชาใช้น้ำดื่ม ถือติดตัวมาด้วยนะ แล้วก็เดินท่องคาถาเสกเป็นน้ำมนต์เลย ประพรมให้แก่ทหารแล้วก็ชาวบ้านที่บ้านหนองย่าแก้ว ซึ่งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะ ที่บ้านหนองย่าแก้ว แล้วก็บ้านหนองจาน รวมถึงพื้นที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ตอนนี้ต้องบอกว่าเริ่มตึงเครียด หลังจากชาวกัมพูชารวมตัวกันเดินทางมาประชิดแนวรั้วลวดหนามของฝั่งไทย แทบทุกวันเลยนะ ว่างเว้นปุ๊บมาปั๊บเลยค่ะ หรือชาวกัมพูชาเนี่ยจะเริ่มเดินทางตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นจนถึงค่ำประชาชนยิ่งเดินทางมาเยอะขึ้น ท่ามกลางการวางกำลังของฝ่ายไทยนะคะ ก็ต้องมีการตรึงกำลังเอาไว้ค่ะ
ครับภาพกราฟิกนี้เห็นภาพชัดเลยนะครับผู้ชมหลักๆมี3จุดที่ชาวกัมพูชาเข้ามาก่อกวนอยู่ในอำเภอโคกสูงเนี่ย2พื้นที่คือบ้านหนองยาแก้วด้านบนเห็นไหมครับแล้วก็ไล่ลงมาคือบ้านหนองจานนี่อยู่อำเภอเดียวกันส่วนอีกจุดหนึ่งที่ชาวกัมพูชาเขาก่อกวนนั่นก็คือที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนี่ก็เป็นแนวชายแดนไทยกัมพูชา
แล้วก็ในตรงนี้ในประเด็นตรงนี้นะคะ เรามองเห็นถึงในเหมือนกับในรูปแบบที่ว่าหนึ่งที่ประชาชนมาในตรงนี้เพื่อเป็นการเหมือนกับมาปกป้องดินแดนมาปกป้องดินแดนมาปกป้องพื้นที่ของตัวเองเพราะว่ามีความเข้าใจว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ของกัมพูชามีความเข้าใจว่าเป็นพื้นที่ของตนเองเนื่องจากว่าตนเองนั้นอยู่ตรงนั้นมานานอยู่มาตั้งแต่เด็กตั้งแต่สมัยตนเองยังไม่เกิดอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งมันเป็นความคิดที่ผิดแล้วก็เป็นความคิดที่ในรูปแบบที่ผิดๆในตรงนี้มาโดยตลอดซึ่งทำไมบุคคลที่ระดมพลมาหรือบุคคลที่ไปบอกให้เขามาหรือไปจ้างเขามาในตรงนี้ไม่บอกไม่แนะนำเขาหรอคะว่า ตรงเนี้ยไม่ใช่นะทำไมไม่พูดความจริงกันทำไมถึงไม่พูดว่า ตรงเนี้ยไม่ใช่ทำไมถึงพยายามที่จะให้บุคคลเหล่านี้เข้ามาทั้งที่ว่าไม่ใช่ของตนเองแล้วก็เรามองเห็นถึงการที่ว่าเขาพยายามที่ให้บุคคลเหล่านี้ มามีอิทธิพลเพื่อต้องการยึดพื้นที่นี้กลับไปนะเรามีความรู้สึกนั้นอยู่ กับ อีกในกรณีหนึ่งอันนี้เป็นวิธีการแก้ไขเป็นไปได้ไหมที่ว่า เขาพยายามที่จะมาลื้อลวดหนามเราแล้วก็พยายามมากีดกันไม่ให้ทหารไทยของเรานั้นเอาไปวางรั้วลวดหนามเพื่อเป็นกั้นแดนเป็นการวิธีการกั้นแดนหรือการยึดพื้นที่ในตรงนี้เนาะเขาจะมากีดกันเราเป็นไปได้ไหมที่ว่า เราทำอย่างไรก็ได้เพื่อเป็นการป้องกันรั้วลวดหนามนั้น โดยที่ไม่ให้ทหารนั้น ยืนอยู่ตรงลวดหนามนั้น ทำได้ไหมที่ว่าทำยังไงก็ได้ ให้ประชาชนหรือผู้คนหรือคนเหล่านั้นไม่เห็นทหาร เพราะว่าเรามองเห็นถึงการที่ว่าเขาเห็นทหารเป็นศัตรู เขาเห็นทหารเป็น คู่อริกับเขาอะในตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเขาไม่ได้เป็นมิตรกับเรา ทำยังไงก็ได้ให้เขานั้นไม่เห็นคู่อริ เรามองเห็นถึงสถานการณ์ว่า ถ้าหากเขาไม่เห็นศัตรูเขาไม่เห็นคู่อริเดี๋ยวเขาจะหายไป เรามองว่าอย่างนั้นเราคิดว่าเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเราทำได้ไหมที่ว่าทำยังไงก็ได้ให้ก่อเกิดพรางตัวทหารเกิดขึ้น ทำได้ไหมเป็นการเหมือนกับเป็นการให้ทหารไปอยู่ในจุดที่มองเห็นทุกสิ่งอย่างแต่เขาไม่เห็นทหาร ทำได้ไหม แล้วก็ในตรงจุดนั้นเป็นจุดที่มีอาวุธครบพร้อมเหมือนกับอย่างที่เขานั้น ใช้กับดักระเบิดใส่เราในตรงนี้แต่เราไม่ได้ใช้ระเบิดแต่เราจะเป็นเหมือนกับเป็นในลักษณะที่ว่า เป็นเหมือนกับ สัญญาณ เป็นสัญญาณบอก เป็นสัญญาณเตือน ก็ได้ หรืออาจจะเป็นในลักษณะที่เหมือนกับเป็นเรดาร์จับว่าถ้าหากคุณเข้ามา เรายิง หรือเป็นลักษณะที่ว่า เหมือนเป็นปืนยิงอัตโนมัติก็ได้นะคะเป็นลักษณะ ระบบอัตโนมัติไป ว่าถ้าหากมีใครล้ำเส้นมา เราอัตโนมัติไป เรายิงใส่เลยนะ โดยที่ไม่ต้องใช้ทหารลงพื้นที่ตรงนั้นแต่ว่าทหารจะเห็นทุกอย่างทุกสิ่งอย่าง เปรียบเหมือนดังใช้กล้องวงจรปิดใช้ เหมือนกับเรา
คอยจับตาดูและจับการเคลื่อนไหวของเขาอยู่ตลอดเวลา
ทำยังไงก็ได้ไม่ให้เห็นตัวคู่อริไม่ให้เห็นศัตรูไม่ให้เห็นทหารไม่ให้ชาวกัมพูชาเห็นทหารไทย ทำได้ไหมคะ ก็คือทหารไทยเราอ่ะจะเห็นทุกอย่าง จะเห็นการเคลื่อนไหวทุกอย่าง จะเห็นทุกคน แต่ว่าไม่ให้ ทุกคนของกัมพูชาเห็นทุกคนในไทยเรา ทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้นี่เราคิดว่าจัดว่า work เลย เพราะว่าเรามองเห็นถึงการที่ว่า เขาพยายามมาผลักดันทหาร พยายามที่จะมายึดพื้นที่ พยายามที่จะมาทำลายทหารเรา พยายามที่จะมาทำให้ก่อเกิด การวุ่นวายหรือปั่นป่วนในตรงนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วการเห็นศัตรูหรือการเห็นคู่อริในตรงนี้มันเป็นจุดบ่อเหตุที่ทำให้ ก่อเกิดการที่เหมือนกับเป็นการทำให้ก่อเกิดขึ้นเรื่อยๆในตรงนี้นะคะ สู้ไม่เห็นซะดีกว่าในตรงนี้นะคะ ไม่เห็นแต่เราทำในพื้นที่ลับทำในจุดลับของเราในตรงนี้ เพื่อเป็นการป้องกันระแวดระวังในตรงนี้จะเป็นการดีกว่านะคะ ในมุมมองของเราในตรงนี้ประมาณนี้เนาะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เราก็ดูมาเพียงเท่านี้เนาะเราก็เอาแค่หอมปากหอมคอพอเป็นแนวทาง พอ
เป็นวิทยาทาน
เท่านั้นเองนะคะ ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเรามีความคิดแบบนี้ เรามีเชิงแนวคิดแบบนี้ เราอยากจะให้ทำแบบนี้ทำได้ไหมอะไรอย่างไง อันนี้ก็ให้เหมือนกับ ให้ผู้ที่มีความเกี่ยวข้องหรือ ผู้ที่สั่งการหรือท่านแม่ทัพต่างๆในตรงนี้เนาะเป็นผู้จัดการแล้วก็ นำสิ่งเหล่านี้ไปพิจารณา แล้วก็ไปปรับประยุกต์อีกทีหนึ่งว่าได้ไม่ได้เพราะอันนี้เราก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเนาะเราก็ ประสบการณ์ไม่มีนะคะไม่มีประสบการณ์ในเชิงของนักเหมือนกับสงครามอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือครั้งแรกของชีวิตที่มีชีวิตและมีความรู้สึกแล้วก็อยู่ในสภาวะสงครามเนาะเราไม่เคยได้รับรู้หรือรู้จักสงครามมาก่อนแต่นี่ก็คือครั้งแรกเลยที่มีข่าวเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ เราก็เลยเหมือนกับอันนี้ก็คือความคิดโดยที่แบบเรามีความรู้สึกด้วยร่วมด้วยเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ขอเสนอความคิดเห็นไว้เพียงเท่านี้เนาะก็ขอยังไงแล้วก็อยากจะให้ คนที่ชมคลิปนี้หรือบุคคลที่มีหน้าที่หรืออำนาจมีสิทธิ์ที่จะนำไปสั่งการได้ในตรงนี้นะคะก็พิจารณาด้วยแล้วกันนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีจ้า